พี่ดูมันโอ้ยเหี้ย สัตว์มามึงลงมา
เอ้า
สัตว์ ยาหี
เอาทำไมทำอย่างเงี้ย
เออไอ้เหี้ยแม่งเหี้ยที่ขายเลย พี่ฝากตามให้หน่อยดิ รถเบนซ์นะพี่ รถเบนซ์นะ
แล้วกูก็ซวยไปด้วยเลยเนี่ย
โอ้ยเหี้ยพี่ผมไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ยวะน่ะ
ผมเห็นมันพุ่งมาอยู่ตอนแรกอ่ะ
ก็ผมก็อยู่เลนนี้มันผิดอะไรล่ะ มีพี่ โอ้ยเหี้ยแล้วรถผมเข้ามาอีก
กรณีของ กลุ่มไรเดอร์นะครับที่มาร้องขอความเป็นธรรมจากเพจสายไหมต้องรอดนะครับเหตุเกิดตั้งแต่วันที่ สิบสาม คืนวันที่ สิบสาม กรกฎาคมที่ผ่านมานี่เองนะครับเอ่อตรงถนน รัชดาภิเษกป่ะตรงนั้นถนนรัชดาภิเษกนะครับก็คือน้องๆกลุ่มไรเดอร์เนี่ยเขาก็ ขับวิ่งงานตามปกตินะครับทีนี้ก็ไปเจอเสี่ย ขับรถเบนซ์คันหนึ่งนะครับถ้าตามคลิปจะเห็นเลยว่าเอ่อน้องเขาขับวิ่งมาตามเลนซ้ายทีนี้เสี่ยเขาก็ขับมาไวมากตามคลิปจะเห็นว่าเสี่ยเขาขับขับผ่าน รถที่เป็นเจ้าของกล้องเนี่ย ไวมากเลยครับคือขับมาไวมากทีนี้น้องคนนี้ขับไรเดอร์นำอยู่ข้างหน้าเขาก็วิ่งเลนซ้ายมาแล้วก็มันมีรถตู้ทึบอยู่ทางด้านซ้ายมือเขาก็แซงขวาขึ้นมาแล้วก็ขี่ไปปรากฏว่าเสี่ยเบนซ์เขาก็ขับจี้มานะครับจี้มาจน จนจะชนว่างั้นเถอะนะครับแล้วพอน้องเขาเข้าซ้ายได้เสร็จปุ๊บเสี่ยเบนซ์เขาก็ขับประกบแล้วก็กดกระจกลงมาก็คงจะไม่แน่ใจว่ามีการให้ของลับกันหรือไม่ยังไงนะครับก็มีการโต้เถียงกันกับน้องไรเดอร์จากนั้นเสี่ยเบนซ์เนี่ยเขาก็ขับแซงไปข้างหน้าแล้วก็ หยุดรถเพื่อให้ชนพูดง่ายนี่ก็เบรกตัวโก่งเลยตามคลิปมันก็จะเห็นอยู่นะครับแล้วจากนั้นเสี่ยเขาก็ลงมาลงมาแล้วก็มีการปะทะคารมกันเกิดขึ้นแต่ว่าไอ้เรื่องการขับขี่บนถนนเนี่ยอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้เป็นปกติ แต่สิ่งที่น่าสนใจคือเมื่อมีการปะทะคารมกันแล้วเนี่ย ปรากฏว่าน้องไรเดอร์อ้างว่าเสี่ยเมาด้วยนะครับเดี๋ยวต้องถามโรงพักว่าได้เป่าไหมยังไงปรากฏว่าหลังเกิดเหตุเนี่ยแทนที่จะแยกย้ายกันมาโรงพักเสี่ยใส่เกียร์อาไปดู burn ยางตามคลิปเนี่ยครับจะเห็นว่าเสี่ย burn ยางถอยหลังรอเลยจากนั้นก็ถอยหลังมาชนนะครับมีน้องไรเดอร์ได้รับบาดเจ็บจักรยานยนต์ได้รับความเสียหายไปสองสามคัน อันนี้เป็นคดีอาญานะครับเพราะเป็นเรื่องของการตั้งใจทำให้เสียทรัพย์แล้วก็มีคนบาดเจ็บก็เป็นเรื่องของการกระทำการโดยประมาท หรือไม่ประมาทก็ได้เดี๋ยวต้องดูพนักงานสอบสวนตั้งข้อหานะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมประสานท่านผู้กำกับพันตำรวจเอกพรเทพเฉลิมเกียรติท่านผู้กำกับสน.สุทธิสารเนี่ยให้เร่งดำเนินคดีเรื่องนี้นะครับจะได้ ทำให้เป็นตัวอย่างนะไม่งั้นถ้าไม่ดำเนินคดี พฤติกรรมแบบนี้ หากไปก่อเหตุซ้ำมันก็จะเกิดความเสียหายหรือถ้ายังมีพฤติกรรมแบบนี้บนท้องถนนเนี่ยผมว่าอันตรายเป็นภัยสังคมนะครับแล้วก็ฝากขนส่งกรมขนส่งทางบกที่ได้ดูคลิปนี้นะครับ เพิกถอนหรือยึดใบอนุญาตขับขี่ ตัวเขาด้วย อย่างน้อยเนี่ยต้องมีหกเดือนถึงหนึ่งปีต้องยึดใบอนุญาตเขาไว้นะครับเพราะว่ามันต้องทำให้คนแบบนี้ เขาหยุดพฤติกรรม คือการอุบัติเหตุบนท้องถนนมันเกิดขึ้นได้อันนี้เป็นเรื่องปกติครับโต้เถียงกันก็ก็มันเกิดขึ้นได้แต่ว่าการที่คุณโหตั้งใจถอยรถมาชนเขาเนี่ยอันนี้มันคือเจตนาทำร้ายร่างกายนะครับเจตนาทำให้เสียทรัพย์เจตนาทำร้ายร่างกายมันเป็นสิ่งที่ ไม่ถูกต้องนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวขออนุญาตให้น้องไรเดอร์กับพี่เขาได้เล่าให้ฟังว่าวันนั้นเขาเจอเหตุการณ์ยังไงนะครับแล้วว่ามันเป็นอันตรายกับสังคมส่วนรวมยังไงอ่ะเดี๋ยวเชิญน้องไรเดอร์เล่า
ที่สี่แยกลาดพร้าวครับ อาพอไฟเขียวผมก็ได้ขี่ออกมาตามปกติครับ ด้านซ้ายจะมีรถตู้ทึบเพิ่งยูเทิร์นอยู่ครับผมก็เลยต้องแซงในเลนขวาครับพอแซงไปปุ๊บก็ได้ยินเสียงจากด้านหลังเป็นเสียงเบรก แรงๆครับสองที พอเบรกปุ๊บผมก็ตีพอแซงรถตู้ทึบเสร็จปุ๊บผมก็ตีเข้าซ้ายครับ รถเก๋งรถเบนซ์ที่เบรกเสียงดังเมื่อกี้ก็ ตีมาประกบคู่ครับพร้อมเปิดกระจกครับ แล้วพูดแต่ผมไม่น่าจะได้ยินไม่ชัดครับแล้วก็พูดอะไรบางอย่างผมก็เลยถามว่า อะไรอะไรอะไรของพี่ประมาณนี้ครับ คู่กรณีที่เป็นรถเบนซ์ก็เลยปาดหน้าแล้วเบรก เบรกเหมือนแกล้งให้ชนนะครับผมก็เบรกแล้วครับแต่เบรกไม่อยู่ก็เลยชนไปนิดเดียวครับ หลังจากนั้นรถเบนซ์ก็ได้ลงมา จะปรี่เข้ามาทำร้ายครับผมก็เลยหลีกถอยออกไปครับ แล้วก็มีการด่าทอกันครับ ผมก็เลยตั้งเป้าไปจะไปถ่ายรถทะเบียนรถครับแต่ด้านหลังไม่ได้ใส่ป้ายทะเบียนครับผมก็เลยอ้อมไปด้านหน้าเพื่อไปถ่ายทะเบียนครับ หลังจากนั้นก็เหมือนจะจบด้วยดีครับเพราะว่า เพื่อนของคู่กรณีได้ห้ามทั้งคู่ครับแล้วก็ได้ขึ้นรถไป ระหว่างผมจะกำลังจะขึ้นรถผมได้ยินเสียงเหมือนฟรีล้อครับแต่กลายเป็นไม่ได้ฟรีล้อเดินหน้าครับจะเป็นฟรีล้อถอยหลังครับ ถอยมาเพื่อจะชน ตัวผมและรถครับแต่ผมได้หลบทันครับ ก็เลยถอยชนรถแล้วก็ไปโดนพี่ๆด้านหลังอีกสองคันครับ หลังจากนั้นก็ได้รถเก๋งรถเบนซ์คันนี้ก็ได้หนีไปเลยครับไม่ได้ไปโรงพักกับพวกผมครับ ประมาณนี้ครับ
เอ๊ะวันนั้นเขามีอาการมึนเมาขนาดไหนคะ
เมาเมาเมาระดับหนึ่งเลยครับ
ได้กลิ่นแอลกอฮอล์หรือว่าทรงเขาดูเมา
เพราะว่าใช่ครับ ได้กลิ่นแอลกอฮอล์แล้วก็เดินไม่ค่อยไม่ค่อยตรงครับ
อืม แล้วตอนนั้นที่เขาเปิดกระจกมาคือเราไม่ได้ยินคือได้ยินไม่ชัด
อ่า ได้ยินอาจจะได้ยินไม่ชัดครับ
แต่คิดว่าเขาสบถคำหยาบแน่นอน
ใช่ครับ
ดูมีความโกรธตั้งแต่ตอนนั้นเลย
ใช่ครับใช่ครับแต่จะเป็นเฉพาะคนขับคนเดียวนะครับที่มีความโกรธเพื่อนของเขาไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้พูดอะไรครับ
อืม ค่ะแล้วจริงๆแล้วเราไปปาดหน้าเขาด้วยไหมหรือว่ามันเป็นจังหวะ
ไม่ครับ อ่าผมนำมาคันแรกจะไม่มีทางได้ไปปาดหน้าใครเลยเพราะว่าผมกำลังแซงรถตู้ทึบครับแต่จะเป็นที่เขาขี่มาด้วยความเร็วแล้วเหมือนจะ
อืม
จะชนแล้วจนต้องเบรกอะครับ
ซึ่งตอนที่เราจะแซงอ่ะเราก็มองข้างหลังแล้วคือไม่เห็นเขา
ใช่ครับรถผมมีกระจกหลังผมมองกระจกหลังใช่ครับยังไม่เห็นครับ
แสดงว่าคือมาเร็วมากในจังหวะที่แบบคิดว่าเขาน่าจะขับมาสัก
มากๆครับ
สองร้อยถึงไหมหรือว่า
อ่าน่าจะช่วงในจังหวะนั้นน่าจะยังไม่ถึงครับเพราะว่าออกมาจากไฟแดงแต่น่าจะเป็นร้อยอัพอะครับ
อืม ทีนี้เนี่ยเขาดูมีท่าทีหาเรื่องตั้งแต่ลงจากรถมาเลย
ใช่ครับ ปีรถมาก็เลยก็คือปีเข้ามาทำร้ายเลยครับ แต่ยังไม่ได้เกิดเหตุทำร้ายร่างกายกัน
คือจะใส่แต่ยังไง
ประมาณนั้นครับ
อืม
ทำท่าเหมือนจะต่อย
ค่ะเราไปกับใครบ้างตอนนั้น
แต่ก็ อ่าคนเดียวเลยครับเพื่อไปส่งอาหารครับ ผมขี่ส่งงานอยู่ครับ
อ๋อ ค่ะประมาณตีหนึ่ง
เที่ยงคืนครับ
เที่ยงคืน ตอนนั้นรถมันโล่งๆไหมคะ
อ่าด้านหน้าโล่งครับด้านหลังก็จะเป็นรถที่ตามๆมาจากไฟแดงนะครับ
อืมตอนนั้นตกใจไหมคะ
ตกใจตั้งแต่เสียงเบรกที่เขาจอดจ่อก้นมาแล้วครับจอดตูดด้านหลังมาแล้ว
อืม
ผมเลยต้องหันไปดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วก็มีรถเขานั่นแหละครับที่มาประกบคู่ ก็ถึงรู้ว่าเป็นรถเบนซ์
อืม ค่ะแล้วหลังจากนั้นเขาไม่ได้ไปโรงพักกับเรา
ไม่ครับหนีครับ
หนีเลย
หนีเลยครับ
แล้วตอนจังหวะที่คุยกันที่บอกว่าเหมือนจะจบลงด้วยดีเพราะว่าเพื่อนเขาก็มาห้าม
ใช่ครับ
ตอนนั้นตกลงกันว่ายังไงบ้าง
อ๋อไม่ครับก็คือต่างคนต่างจะแยกย้ายครับเพราะว่าผมดูแล้วไม่น่า จะมีอะไรเสียหายครับ
อ๋อ ต่างคนคือจะแยก
แจ้งว่าไม่มีครับ
อ๋อ อยากจะบอกอะไรกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นบ้างคะ
อยากจะอยากจะบอกครับว่าเรื่องเรื่องแบบนี้มันอันตรายมากเลยครับกับในชีวิตประจำวันของพวกไรเดอร์หรือพี่ๆที่ขี่มอไซค์ไปทำงานหรือว่าขี่ ภายในตัวเมืองเนี่ยครับ ว่าเจอแบบนี้มันอันตรายมากๆครับมันถึงชีวิตได้เลยครับถ้าเขาไม่เบรก
อืม เขาดูแค้นเราอะไรขนาดนั้นไม่รู้เนาะเพราะว่าดูแบบ ถอยหลังถอยรถจริงจังมาก
เมา
ใช่ครับผมเหมือนเขาเขาเมาครับแล้วก็ เหมือนทำอะไรไม่ได้อะครับเพราะผมท้าให้เขาลองลองทำอะไรผมสักอย่างหนึ่งเขาก็ไม่ทำครับ แล้วก็
อืม
ขึ้นรถไป
อืมแต่ยอมรับว่าเราเองก็มีอารมณ์แล้วตอนนั้น
ผมโมโห ใช่ครับ
อืม แต่ก็ไม่ได้ทำอะไรเขาก่อนเลยเนาะ
ใช่ครับตอนตอนที่มีปากเสียงกันคือผมไม่ได้มีอารมณ์ถึงขนาดนั้นนะแต่ตอนที่ผมเห็นรถผมโดนชนแล้วผมมีอารมณ์มากเลยครับ
อืม
เดี๋ยวถามในมุมของพี่ที่ใช้กล้องนี้ใช่ไหมกล้องตัวนี้ใช่ไหมที่จับภาพได้ใช่ไหม
ครับตัวนี้ครับ
ตอนนั้นเป็นยังไงครับพี่เล่าเสียงดังหน่อยมองกัน
ก็คือจังหวะนั้นผมก็ ติดไฟแดงอยู่ตรงแยกลาดพร้าวเนาะ
อืม
พอไฟเขียวก็ออกตัวกัน
อืม
จังหวะมันเป็นช่วงเหมือนแบบสะพานข้ามแยกมันจะมีเลนด้านข้างอยู่แค่สองเลน
ครับ ครับ
ผมก็ไปเรื่อยๆด้วยความว่าวิ่งไปหาลูกค้าไปเรื่อยๆรอแบบถ้ามีงานเราจะได้กดรับทัน
ครับ
เราก็วิ่งเราวิ่งอยู่เลนซ้ายแป๊บแป๊บหนึ่งก็คือเราไม่ได้ยินเสียงเครื่องเขาเลยนะคือฟิวอยู่ตามภาพเลย
อืม เร็วมาก
เร็วมากพี่
อันตรายไหมขับขนาดนั้น
คือถ้าจะเราไม่ได้คอยมองกระจกหลังเนี่ยชีวิตเราเลยนะ
อืม
แล้วพยายามคือนิสัยผมเวลาขับรถอะผมชอบจะชอบเหลกระจกหลังขวาตลอด
ครับ
เพราะเราจะรู้ตัวว่าถ้าเราขี่ช้าน่ะเราจะได้หลบให้ให้คนอื่น
อืม
แล้วพอไปเรื่อยๆเราเห็นรถตู้ทึบอยู่ด้านหน้าผมก็ได้สนใจแล้วก็เข้าแซงกันไป
อืม
แล้วพอเราผมแซงรถตู้ทึบอ้าวมือแบบมันเบนซ์คันเมื่อกี้นี่
เอิ่ม
แล้วก็เห็นมีเวป้าคันนึงจอดอยู่ซ้ายมือสุด
ครับ
ก็เลยไปจอดดูเออเผื่อว่าจะช่วยอะไรกันได้
ครับ
มีอะไรให้ช่วยกันเพราะถือว่าเฮ้ยเราก็เพิ่งซื้อกล้องมาเผื่อมีอะไรให้ช่วยสักพักหนึ่งก็ตามคลิปเลยครับ
อืม เราถ้าเกิดพี่ได้ได้คุยกับคนที่เขาขับรถเบนซ์เนี่ย ในฐานะที่พี่ขับไรเดอร์เป็นขับรถจักรยานยนต์ในบนถนนเนี่ย แล้วเขาขับรถอย่างนี้เนี่ย พี่จะบอกอะไรเขาอ่ะพี่บอกเขาหน่อย
คืออยากให้ใช้ความเร็วให้เหมาะสมนะครับเพราะว่ามันอันตรายกับผู้อื่นนะครับ
คือถ้าวันนั้นเป็นเราจะทำยังไง
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันพี่จะเกิดอะไรขึ้น
อืม
เอาผมคือยอมรับว่าเป็นคนนิสัยเสียว่าไม่ชอบให้ใครมาเสียงดังใส่ผมก็
อืม
ขึ้นเหมือนกัน
พี่ชี้กล้องหน่อย อันเนี้ยดูดูชี้กล้องหน่อยให้มองข้างหน้าหน่อย มีประโยชน์นะ เรามีไหมอย่างเงี้ย
ผมทำการสั่งซื้อมาแล้วครับ
เออ มีประโยชน์นะ กล้องนี่มีประโยชน์นะ
ช่วยได้หลายอย่าง
นะ มันก็ช่วยได้หลายมัน
เพราะว่าส่วนตัวคือผมเกิดอุบัติเหตุหลายครั้งแล้ว
อืม
แล้วไม่มีภาพเป็นหลักฐานเลยสักครั้ง
อืม
แล้วแล้วทำไมอยู่ๆเขาถึงตัดสินใจเบิ้ลล้อเบิ้ลล้อรถแล้วถอยหลังชนเรา
น่าจะเป็นอารมณ์โกรธหรือเปล่าครับ
เพราะว่าตอนตอนจะแยกเนี่ยคือไม่ได้มีปากเสียงกันแล้วถูกไหม
ใช่ครับ
อ๋อแล้วเห็นว่ามีคนบาดเจ็บด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เป็นพี่ๆไรเดอร์ทั้งสองคนที่จอดดูเหตุการณ์ครับ ถ้ามีเหตุการณ์แบบว่าชกต่อยกันพี่ๆเขาน่าจะมาเข้ามาห้าม
อ๋อ คือไม่รู้จักกันมาก่อนกับไรเดอร์ทั้งอีกสองคน
ไม่ครับ ใช่ครับ
คือจอดจอดจะช่วย
ใช่ครับ
อือฮึแล้วตอนนั้นที่เราเข้าไปจะถ่ายคลิปเขาอะแล้วไม่เห็นว่ามีป้ายป้ายทะเบียนติดอยู่หลังรถอะตอนนั้นก็รู้สึกเอะใจเลยไหมว่าเอ๊ะไม่ไม่ธรรมดาแน่
ใช่ครับ ใช่ครับเป็นถึงรถเบนซ์น่าจะไม่ต้องถอดป้ายทะเบียน จะจอดทำไมใช่ไหมครับผมก็เลยเดินอ้อมไปด้านหน้าเพื่อไปถ่ายทะเบียนครับ
ๆอืม
ไม่งั้นผมว่าไม่มีหลักฐานอะไรเลย เพราะตัวผมไม่มีกล้องครับ
อืม อืมค่ะแล้วเอ่อไรเดอร์อีกสองคนบาดเจ็บไหมคะเราเรายังหลบทันใช่ไหม
ใช่ครับ แต่พี่ๆเขาอยู่บนรถเขาหลบไม่ทันครับ มีบาดเจ็บช่วงขาช่วงเอวอะไรประมาณนี้
อ๋อ
รับรองแพทย์
แล้วเห็นว่าในคลิปอะรถมอเตอร์ไซค์คือเหมือนโดนทับไปนิดนึงด้วยไหมคะ ตอนที่เขาถอยมา
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ แล้วก็กระเด้งออก
อืมแล้วไอตัวมอเตอร์ไซค์ของใครทั้งสามคนเนี่ยใครได้รับเอ่อความเสียหายเยอะที่สุดคะ
จะเป็นพี่ที่ขี่รถรุ่น พี ซี เอ็กซ์ ครับ
อ๋อ คันนั้นนี่เป็นเยอะไหมคะ
อ่า เป็น เป็นไม่เยอะมากแต่เป็นหลายส่วนครับ แล้วก็อะไรจะแพงนิดนึงครับ
อ๋อ แล้วหลังจากเหตุการณ์นั้นปุ๊บเราก็เลยไปแจ้งความเลยนะคะ
ใช่ครับ
ที่สนสุทธิสารเขาว่าไงบ้างคะ
ใช่ครับ ก็รับแจ้งความ
ค่ะ
เบื้องต้นไปก่อนครับ
อือฮึ แจ้งความเขาในข้อหาอะไรคะตอนนั้น
เอ่อ แจ้งแค่ว่า ป้ายทะเบียนรถนี้ได้ทำการถอยชนอะไรประมาณนี้ครับ
อืม
เพราะยังไม่ทราบชื่อคนขับ เพราะคนขับกับเจ้าของคนละชื่อกันครับ
อือฮึแล้วจากนั้นเราได้ตามความคืบหน้า
ผมตามครับ หลังจากนั้นประมาณสิบกว่าวันผมก็เข้าไปอีก แต่ก็ ยังไม่ได้อะไรคืบหน้า ผมก็รอ
อือฮึ แล้วเขาได้มีการสัญญาไหมว่าเออเดี๋ยวจะจ่ายค่าเสียหายหรืออะไรเงี้ยค่ะ
หลังจากวันเกิดเหตุเป็นจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดครับ สิ้นเดือน เอ่อ มีพี่ผู้หญิงคนหนึ่งเข้ามาที่โรงพักแล้วอ้างว่าเป็นแฟนของคนขับครับ แล้วได้ทำการ
อืม
เอ่อ นัดชำระค่าเสียหายครับ จะเรียกเฉพาะค่าเสียหายของตัวรถครับ ทั้งสามคัน ไม่ได้เรียกค่าเสียหายค่าเสียเวลาเพิ่มเติมเลย
อืม ซึ่ง เราเราไม่อยากเรียกอยู่แล้วหรือเขาไม่ยินดีจะจ่ายในส่วนอื่น
ถามว่าอยากได้ไหมอยากได้นะครับ เพราะผมหยุดงานไปหลายวันเหมือนกันกับกับเรื่องนี้
อืม
แต่ ในเมื่อ ถ้าเรียกแล้วมันได้ยาก ผมก็อยากจบแค่เรื่องอะไหล่รถนะครับ
อืมค่ะทั้งสามคนมี เขาเรียกว่าค่าเสียหายต่างกันถูกไหม
ต่างกันอยู่ครับ
อืมรายละเอียดก็คืออยู่ในใบแจ้งความเนาะ
ใช่ครับ
แล้วทีนี้คนที่บาดเจ็บอะจริงๆแล้วเขามีค่ารักษาพยาบาลหรืออะไรอย่างงี้
อ่า พี่ๆทั้งสองคนมีค่ารักษาพยาบาลด้วยครับ
อืม
แต่ส่วนตัวผมไม่มีครับ
อือฮึแต่ถ้าสมมติว่าเราเรียกร้องในส่วนของเราที่ต้องหยุดงานไปอย่างเงี้ยรายได้ขาดไปประมาณแบบกี่วันตกวันละเท่าไหร่
ที่ผมหยุดไปกับเรื่องนี้โดยรวมประมาณ สี่ถึงห้า วันครับ ผมวิ่งงานไรเดอร์ได้อยู่ประมาณ พันสามร้อย ถึง พันแปดร้อย ครับ
อืม
แล้วเห็นว่ารถเป็นรถเช่าใช่ไหม
ใช่ครับ เป็นรถของบริษัทไฟฟ้ารถไฟฟ้าครับ รถเช่าครับ
ก็เดือดร้อน
แล้วผมสัญญาเช่าไม่ถึงกับ ที่จะได้รับประกันของบริษัทก็เลยต้องรับผิดชอบเองทั้งหมดครับ
อืม แล้ว
นะครับอาจจะ ชนแล้วหนีไม่ให้การช่วยเหลืออะไรต่างๆคือคือมันมีผมว่ามันมีหลายข้อหาน่ะไอ้ตามคลิปที่เราเห็นเนี่ย
อืม อืม
มันจะมีหลายข้อหาเลยครับชนแล้วหนีนะครับขับรถประมาทหวาดเสียวเอ่อเจตนาทำร้ายร่างกายเจตนาทำให้เสียทรัพย์มันมีหลายอย่างในในเนี้ยเพราะฉะนั้นก็ต้องให้ทางพนักงานสอบสวนเนี่ยตั้งข้อหา ให้ครบถ้วนสมบูรณ์นะครับ
อือฮึ ซึ่งไอ้ส่วนเมาแล้วขับก็น่าจะทันแล้วเนาะ
ไม่ทันแล้วไม่ทันไม่ทัน
อืมแต่ว่าก็ไม่ได้ถือว่าเป็นข้อหาที่มันร้ายแรงอะไรถ้าถ้ายังมีอีกสี่ห้าข้อหาที่พี่เอกบอกเลยถูกไหม
พี่ว่าเมาแล้วขับในร้ายแรงสุดเลย
อืม
มันเป็นต้นตอต้นเหตุของอุบัติเหตุทั้งหมดบนท้องถนนและก็เป็นต้นเหตุของเรื่องนี้ด้วย
อืม
นะครับลองดูว่าถ้าเกิดคนมันไม่เมาเนี่ยมันอาจจะไม่เป็นอย่างนี้ก็ได้แต่พอเมาแล้วเนี่ยมันก็ ขาดสติ ขาดสติก็ทำให้ขับรถเร็วขับรถเร็วก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุแบบนี้ไปเฉี่ยวชนเขาทำให้อารมณ์ตัวเองควบคุมไม่ได้เนี่ยคือต้นต้นตอเลย
อืม
นะครับ
ทีนี้พี่เอกจะทำให้มันเป็นกรณีตัวอย่างไงบ้างว่าสมมุติว่าไรเดอร์เจอแบบเนี้ยแล้ว
ครับ
มั่นใจเลยว่าเขาเมาแล้วขับแล้วเราจะไป ทำยังไงถึงให้เขามาตรวจแอลกอฮอล์แล้วก็มาพบเจ้าหน้าที่ตำรวจได้อย่างทันท่วงทีไม่ได้เดือนหนึ่งผ่านไปแล้วมันก็ย้อนไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะพี่เอก
คือมันมันเป็นเรื่องของจิตสำนึกต่อตัวบุคคลนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าอันนี้คุณโชคดีนะคือไรเดอร์เขาก็อยู่กัน สามสี่ คนคือไม่โดนตีนเนี่ยถือว่าโชคดีมากแล้วคือปกติแล้วเนี่ยเกิดว่าไรเดอร์ว่าขาดสติเหมือนคุณเนี่ยไปกระทืบคุณเข้าให้เนี่ยเดี๋ยวสังคมก็จะมองว่าพวกไรเดอร์แบบป่าเถื่อนรุนแรงไปอีกแต่อันนี้คือเขาไม่ได้ทำอะไรคุณเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องกลับมารับผิดชอบเขา นะอันนี้มันก็เป็น เทคนิคของเขามั้งเนอะเมาแล้วคือกูต้องไปก่อนแหละถ้ากูอยู่มันก็ต้องถูกดำเนินคดีเรื่องเมาด้วย
อ่า
นะครับ
อือฮึทีนี้เนี่ยเห็นเขาบอกว่าเขาให้แค่ค่าเสียหายในส่วนของรถแต่ถ้าเกิดว่าเนี่ยมีใบรับรองแพทย์หรือว่าต้องหยุดงานอะไรเงี้ยพี่เอกเราสามารถที่จะเรียกเพิ่มได้ไหมคะ
อืม คือทุกคนมีสิทธิ์พูดทุกคนมีสิทธิ์พูดคุณจะบอกคุณจะให้เฉพาะค่าเสียหายในตัวรถหรือเฉพาะค่าบาดเจ็บคุณพูดได้หมดแหละแต่ทั้งหมดเนี่ยมันจะไปอยู่ที่ดุลพินิจของพนักงานสอบสวนไปอยู่ที่ดุลพินิจของศาลท่าน คือคลิปมันชัดว่าคุณเจตนาชน คุณ burn ยางขนาดนั้นน่ะทำไมจะบอกว่าอะไรใส่เกียร์ผิดเหรอ
อืม
คุณ burn ยางรอเลยเห็นไหมในคลิปเนี่ย burn ยางรอเลยมันคงไม่ใช่ใส่เกียร์ผิดหรอกครับเพราะนั้นเนี่ยวันนี้สิ่งที่คุณจะรอดคุกก็คือคุณต้องเยียวยาผู้เสียหายจนเขาไม่ติดใจเอาความ
อืม
แต่ถ้าเกิดผู้เสียหายเขายังติดใจเอาความคุณเนี่ยไปศาลคุณก็ไม่รอดอยู่ดีผมเชื่อว่าศาลท่านไม่เมตตา เอาอย่างนี้ดีกว่าคือศาลท่านดูเจตนาว่าพฤติกรรมแบบนี้ มันทำให้ก่อความเดือดร้อนกับผู้ใช้รถใช้ถนนโดยส่วนรวม เพราะนั้นถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้เยียวยาเขาจนเขารู้สึกว่าเขาไม่ติดใจเอาความแล้วเนี่ยผมคาดว่าศาลท่านอาจจะให้จำคุกจริง
อืม
กรณีแบบนี้นะครับ
ค่ะเดี๋ยวพี่เอกก็ตามต่อเนาะเรื่อง
ใช่ครับเดี๋ยวประสานท่านผู้กำกับพันตำรวจเอกพรเทพไปท่านผู้กำกับสุทธิสาร
อืมแล้ว ท่านเขาท่านผู้กำกับจะติดต่อเขาได้ไหมเห็นบอกว่าไม่รับสายปิดเครื่องหนี
โอ้พี่ให้ไม่เกินวันสองวันเดี๋ยวก็มาแล้ว
โอเค
ไม่เกินไม่เกินเชื่อฝีมือท่านผู้กำกับพรเทพพี่รับประกันได้
ค่ะ
นะครับทุกคนโอเคนะครับคือที่ผมนั่งดูเนี่ยด้วยความที่กล้องตัวนี้มันมันเห็นรายละเอียดใช่ไหมครับ
โอเค
เนี่ยก็คือพี่เขาขับรถมาอันนี้พี่เจ้าของรถอ่ะอันนี้รถจักรยานยนต์ของคนนี้นะของคนนี้นะนี่มากันมาเขาก็มันมีรถตู้ทึบอยู่ข้างหน้าเขาเนี่ยเข้าเลนสองแล้วยังมองไม่เห็นรถเบนซ์เลยนะนี่มองไม่เห็นรถเบนซ์นะจนกระทั่งเขาแซงรถตู้ทึบไปแล้ว เขาแซงรถตู้ทึบไปแล้วนะครับก็ยังไม่เห็นรถเบนซ์รถเบนซ์เนี่ยมาที่หลังเลยเนี่ยเนี่ยอันเนี้ยเนี่ยพี่เขาขับปกตินี่รถเบนซ์เพิ่งไปเห็นไหมคือจะบอกว่า รถจักรยานยนต์เนี่ย มันไปแล้ว มันไปแล้วแล้วรถเบนซ์เพิ่งเพิ่งขับไปเหมือนกับว่าจักรยานยนต์เขาไปข้างหน้าไกลแล้วไอ้นี่ขับแบบเร็วมากอ่ะจนกระทั่งจะไปชนรถจักรยานยนต์เขา ถึงบอกว่ามันเป็นเรื่องของอันตราย นะครับอันนี้มันเป็นเรื่องของการขับขี่โดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยด้วยซ้ำเดี๋ยวต้องเอาคลิปนี้ส่งให้ทางท่านผู้กำกับสน.สุทธิสารท่านดูและท่านพิจารณาเรื่องเรื่องการขับรถแบบนี้มันเข้าข่ายขับรถประมาทหวาดเสียวด้วยไหม นะครับ